สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง City Girl Channel เช่นเคยนะคะ แต่คลิปนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะแจ้งข่าวดีให้ทุกคนทราบว่า City Girl Channel ของเรามียอด Subscriber ครบ หนึ่งพัน แล้ว แล้วเราก็เพิ่งรู้ตัวกันว่ายังไม่เคยแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการให้ทุกคนได้รู้จักกันเลย ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำตัวเองพูดถึงความประวัติความเป็นมาคร่าวๆ เพื่อให้เราเนี่ยสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น โดยสมาชิกของครอบครัวฟอยเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ชีวิตด้วยกัน คนแรกก็คือคุณแม่ คนที่สองก็คือพี่เฟรม คนที่สามก็คือฟอยนั่นเอง และคนที่สี่น้องเล็กของบ้านก็คือโคโรจัง เดี๋ยวเริ่มที่คนแรกกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ แม่ใหญ่ประจำบ้านของเรา ไป แม่
อะไรจ๊ะ
และนี่ก็คือหัวหน้าเผ่า เอ้ยไม่ใช่ คุณแม่ติ๊กนั่นเอง คุณแม่ติ๊กเนี่ยมีลูกทั้งหมดสองคนก็คือพี่เฟรมกับฟลอยด์ แต่ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเด็กอาร์ตตัวแม่ เด็กไทยวิจิตรศิลปะอาชีวะ จบเพาะช่างสาขาออกแบบตกแต่งนี่ เป็นไง เป็นไง แน่นอนว่ากว่าจะมาถึงปัจจุบันนี้ แม่ติ๊กเนี่ยประกอบอาชีพเยอะแยะมากมายไปหมดเลยจ้า อ่ะมามามา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ นางเคยทำเบเกอรี่ขาย เปิดโรงเรียนศิลปะเด็ก ทำบริษัทซัพพลายเออร์ให้ห้างดังหลายสาขาเลยทีเดียว เปิดแกลเลอรี่ รับจัดดอกไม้ ทำงาน interior design แล้วก็เป็นนัก motivate นักพูด แล้วก็นักบรรยาย เป็นไง เป็นยังไง ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะ ส่วนงานหลักในปัจจุบันทุกวันนี้ก็คือดูแลบ้านและลูกสาวเป็นหลักนั่นเองหลักๆเลยก็คือชอบปลูกต้นไม้
Okay.
จัดบ้านทำอาหาร ฟังเพลงท่องเที่ยว แล้วก็ทำช่อง YouTube แน่นอนว่าตากล้องประจำบ้านของเราก็คือคุณแม่ติ๊กนั่นเอง สิ่งที่แม่ติ๊กชอบและโปรดปรานก็คือน้ำเย็น อากาศเย็นๆ งานศิลปะงานฝีมือเย็บปักถักร้อย บรรยากาศเงียบๆก็ชอบนั่งฟังเพลง เขียนหนังสือ ไม่ชอบพูดมากชอบลงมือทำ
Okay.
แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คืออาหารรสจัด คนขี้คุยขี้โม้ อากาศร้อนๆเนี่ยหนีไปเลย แล้วก็ที่สำคัญคนโง่ที่ไม่ยอมรับการพัฒนาตัวเอง แม่บอกฟลอยว่าคนเราไม่ได้เก่งกันตั้งแต่เกิดหรอก มันขึ้นอยู่กับความพยายามแล้วก็การลงมือทำต่างหาก อ่ะเป็นไง เฉียบ
ไหนๆช่อง City Girl Channel ของเราอะแม่ มันถึงครบพัน
อืม
Subscribe แล้ว มีอะไรอยากจะบอกถึงทุกคนที่ดูช่องนี้ไหม หรือว่าเกี่ยวกับช่อง City Girl Channel ของเรา
โอ้ แม่จำได้ในวันแรกที่ฟอยอ่ะเข้ามาบอกแม่ว่าอยากทำช่อง YouTube City Girl Channel นะ แม่ก็เลยมาคิดกันว่า เอ๊ะ เราจะเอาอะไรเป็นจุดขายดีนะ เพราะเราไม่เคยเป็นคนต่างจังหวัด เราเป็นคนกรุงเทพล้านเปอร์เซ็นต์นะ ทั้งปู่ย่าตายาย เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่ก็เลยคิดว่า เอาฟอย งั้นเรามาทำเป็นไดอารี่นะ ที่เขียนไม่รู้จักจบสิ้นกันละกัน ในที่นี้ก็คืออยากให้เป็น memory นะ สำหรับตัวเราครอบครัวเรานะคะ แล้วก็คนใกล้ๆตัวของเรา และสิ่งที่อยู่รอบกายเราทั้งหมดเนี่ย ให้เป็น memory ที่เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดี เราอยากถ่ายทอดชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะ ชีวิตเด็กกรุง ซึ่งเด็กกรุงเนี่ย หลายๆคนมักจะมองคิดว่า เอ๊ะ เขาทำอะไรกัน เขามีกิจกรรมอะไรทำกัน เราก็ถ่ายทอดมาเนี่ย เท่าที่แม่จำได้ เป็นร้อย อี พี แล้วใช่ไหม ถูกไหม
ใช่
แล้วบางคลิปเราก็ทำอาหารทานกัน เราอาจจะไม่ใช่เชฟมืออาชีพ แต่เราก็ทำอาหารอร่อยพอตัวใช่แหละ เราอาจจะไม่ได้นักเดินทาง ซึ่งท่องเที่ยว adventure อะไรที่มันแบบ โอ้ย ที่ต้องติดตามหรือว่าอะไร แต่เราก็จะท่องเที่ยวในแบบฉบับของเรา นะ เราอาจจะไม่ใช่ artist ระดับโลก ซึ่งสร้างสรรค์งานศิลปะ แต่เราก็สร้างสรรค์งานศิลปะในแบบฉบับของเรา ในแบบที่เรารักงานศิลปะ นะ ด้วยแบบสายเลือดของแม่ ใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกับทุกวันเนี่ย เราจัดบ้าน เราทำต้นไม้ เราก็ไม่ได้ทำเพื่อใคร ให้ใครมาชื่นชม แต่เราทำเพื่อตัวเราเองและครอบครัวของเราอยู่ให้มีความสุข นั่นหมายถึงทุกอย่างเนี่ยประกอบกันเป็น City Girl Channel ชีวิตเด็กกรุง ตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่แท้ทรู
แล้วสำหรับคติประจำใจในการใช้ชีวิตของแม่เนี่ยคืออะไร
โอ้ แม่ก็ผ่านการใช้ชีวิตมาหลายรูปแบบมากเลยนะ ก็อยากจะบอกว่าคนที่ล้มเหลวมักมองปัญหาเป็นอุปสรรค ส่วนคนที่สำเร็จมักมองปัญหาปัญหาน่ะเป็นโอกาสที่ดีของตัวเอง และเป็นสิ่งที่ท้าทาย เพราะฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อย่ามองว่าทุกอย่างมันคืออุปสรรคที่เราทำไม่ได้ แต่เรามองให้มันเป็นแรงผลักดันตัวเราให้สำเร็จให้ได้
พี่เฟรม
อะไรเหรอ และคนนี้ก็คือพี่เฟรม พี่สาวของฟอยเอง พี่เฟรมเนี่ยเป็นศิษย์จากเตรียมพัฒน์ศิลป์ภาษาอังกฤษฝรั่งเศส ป.ตรีเนี่ยจบจากอินเดียนะจะบอกให้คณะอักษรศาสตร์ มองจากดาวอังคารยังรู้อะว่าตอนเด็กอยากเป็นนักการทูต เพราะชอบพูดคุยแล้วก็ชอบภาษานั่นเอง เป็นสายกิจกรรมตั้งแต่เด็กเลยนะจะบอกให้ เด็กแค่ไหนหรอ อนุบาลเนี่ย นางเป็นดรัมเมเยอร์ทั้งตอนอนุบาลแล้วก็มัธยมเลยนะ นอกจากนี้ก็จะมีรำ แจ๊สแดนซ์ อ้อ เคยถ่ายแบบไว้น่ารักด้วย เป็นไง มีธรรมดาแล้วเนี่ย เข้าร่วมวงนักร้องประสานเสียง ประกวดประดิษฐ์กระทง โต้วาที แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ประกวดสุนทรพจน์ได้ที่หนึ่ง ในอดีตเนี่ยเคยเป็น ground staff แห่งหนึ่ง แล้วก็เคยแปลสารคดีไทยอังกฤษ อังกฤษเป็นไทย แต่ในปัจจุบันเนี่ยประกอบอาชีพเป็นแอร์โฮสเตสอยู่สายตะวันออกกลางมากกว่า สิบ ปีแล้ว สิ่งที่พี่เฟรมชอบก็คือ ชอบและรักในการเดินทาง รักอิสระ ชอบกิจกรรม adventure ชอบความท้าทายดูสารคดีการท่องเที่ยว ชอบสีฟ้า ชอบดูหนังแนว comedy adventure ชอบกินอาหารฝีมือแม่ แน่นอนสิมันอร่อยนี่นา ชอบกินกาแฟดำ no sugar ชอบเพลงอะคูสติก แล้วก็ชอบเขียนไดอารี่เป็นชีวิตจิตใจเลย ส่วนสิ่งที่พี่เฟรมไม่ชอบอะเหรอ พี่เฟรมไม่ชอบกินข้าวผัด ไม่ชอบทุเรียนและมะเขือเทศ ไม่ชอบรีดผ้า รู้นะว่ารีดไม่เรียบสักทีอะ ไม่ชอบคนสารพัดขี้ ให้ยกตัวอย่างไหมล่ะ เช่น
ขี้เกียจขี้โม้ขี้บ่น
เป็นต้น แน่นอนว่าไม่ชอบคนจ้อแจ๊ะ ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบอาหารเลี่ยน เครื่องดื่มหวานๆด้วย ไม่ชอบดูหนังผี
ทำไมอ่ะสนุกออก
แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ ไม่ชอบความมืด
คือตอนเนี้ยพี่เฟรมช่อง City Girl Channel ของเราอะครบ หนึ่งพัน Subscriber แล้ว อืม พี่เฟรมอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับช่อง City Girl Channel หรือว่าคนผู้ชมที่ดูทางบ้านอยู่บ้าง
จะบอกว่าดีใจมาก ๆ และขอบคุณทุก Subscriber ทุก ๆ คนด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube เล็ก ๆ ของพวกเรานะคะ จะบอกว่าทุกคลิปทุก อี พี เนี่ยเป็นคลิปที่พวกเราตั้งใจและกลั่นกรองคอนเทนต์ออกมา ผลิตคอนเทนต์ออกมาดีๆ ให้ทุกคนได้ติดตามได้ชมกัน ตอนฟอยมาบอกพี่ว่าฟอยจะเริ่มทำช่องเนี้ยขึ้นมา แล้วแม่ก็เป็นคนตั้งชื่อว่า City Girl Channel เนี่ย ก็รู้สึกแบบเออจริงมันตรงกับครอบครัวเรา เพราะครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างสนิทกันมาก แล้วก็เราไปไหนไปกัน เราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันว่าชีวิตเด็กในกรุง จะมีไลฟ์สไตล์ยังไง เราไปท่องเที่ยวกันยังไง กินอาหารแบบไหน ทำอะไรกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรทำกันบ้าง เราก็เลยแบบรู้สึกอยากมาแชร์ อยากมาเล่าผ่านเรื่องราวในคอนเทนต์ต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูกัน บางคนอาจจะคิดว่าชีวิตเด็กกรุงที่อยู่ในบ้านสี่เหลี่ยมๆ หรืออยู่ในตึกเหลี่ยมๆเนี่ย อาจจะไม่มีอะไร แต่ใครจะคิดว่าหลังประตูบานนึงเนี่ย พอเราเปิดออกไปอาจจะมีสิ่งอะไรที่รอเราอยู่ อาจจะมีสิ่งอะไรที่ท้าทายเราอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เอาวะ เราก้าวออกไปเผชิญกับมัน ไปท้าทายกับมันดู ก็เลยอยากจะเก็บไว้เป็น memory ของครอบครัวเรานะคะ ก็เลยทำ YouTube นี้ขึ้นมา ซึ่งรู้สึกดีใจมากๆ ที่มาถึงณจุดๆนี้แล้ว ใช่
แล้วคติประจำใจในการใช้ชีวิตของพี่เฟรมเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็คือไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ถ้าเราไม่ลงมือทำ ซึ่งคติเนี่ยมันเป็นคติที่พี่รู้สึกว่าเราต้องลงมือทำสิ ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันถึงจะเกิดขึ้นมาเองได้ อย่าคาดหวังและอย่าพยายามที่จะพยายามพึ่งพิงใคร เราเป็นที่พึ่งของตน เพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึงเราเป็นคนแรกค่ะ
ฟลอย
อามา
สวัสดี นี่ฟลอยเอง สะกดให้ถูกด้วยนะ ฟอฟันลอลิงออ่างยอยักษ์ แบบไม่เติมการันต์ไม่ต้องใส่รอเรือให้อ่ะ กระดาษฟลอยน่ะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะเป็นคนขี้อายนะ แต่อยากแสดงออก ในอดีตเนี่ยเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ เคยเต้น cover บอยแบนด์ โอ้โห แม่ไม่ไหวพี่จ๋า เคยประกวดอิเล็กโทนของยามาฮ่าด้วย ได้รางวัลด้วยเด้อ ตัวฟอยนั้นเรียนจบมัธยมจากเตรียมพัฒน์เหมือนกัน คณะวิทย์คณิต ตอนนั้นแอบอยากเป็นหมอแหละ แต่แล้วความคิดก็เปลี่ยนแปลงไป จึงมาเรียนวิศวะคอมแทน เข้าที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ไม่ใช่ตรงดินแดงนะขอร้อง ตอนที่ใกล้จะเรียนจบได้ชิงทุนไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย แอบบอกก่อนว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ออกนอกประเทศคนเดียว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย พอค้นพบว่าตัวเองชอบภาษาญี่ปุ่น ก็เริ่มรับสอนพิเศษภาษาญี่ปุ่น แปลหนังแปลสารคดีญี่ปุ่น ช่วงค้นพบตัวเองก็แอบมีทำสติกเกอร์ไลน์ขายด้วย แล้วก็เริ่มมาเป็นพนักงานบริษัทซอฟต์แวร์ไอทีมามากกว่าหกปีแล้ว จนปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่นะ ไม่ได้เด็กว่างงานเออ
Okay.
ควบคู่ไปกับการทำช่อง YouTube City Girl Channel ที่ตัดเองทุกขั้นตอนนะจ๊ะ
Okay.
สำหรับสิ่งที่ชอบเหรอ ชอบภาษาญี่ปุ่นและทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นเลย เป็นคนชอบกินเบเกอรี่ กาแฟ น้ำต่างๆที่ใส่น้ำตาล ตรงกันข้ามกับพี่เฟรมทั้งหมดเลย นอกจากจะชอบกินก็ชอบเที่ยวด้วย ที่ชอบเที่ยวมากเป็นพิเศษก็คือญี่ปุ่น ไปแล้วก็ไปอีก ไปแล้วก็ไปอีก ที่สำคัญชอบดูหนังผี และก็ชอบลากพี่เฟรมมาดูด้วยนั่นเอง แน่นอนว่าชอบเล่นดนตรี ที่พอไปวัดไปวาได้ก็มีอิเล็กโทน อูคูเลเล่ แต่ที่วัดไม่ได้เลยนี่ก็คือสีซอ เป็นคนติดแม่มาก เป็นคนชอบอยู่กับพี่นะ แต่พี่ไม่ค่อยอยู่ด้วยอ่ะ ก็เป็นแอร์นี่ ที่สำคัญก็คือชอบแมว แต่แมวชอบเราหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะจ๊ะ
ตัวไรนี่
พี่ฟอยจำโหลไม่ได้หรอคะ หนูชื่อคอโหลนะคะ น้อง
เราเป็นพันธุ์อะไรเนี่ย
อ๋อ ลูกครึ่งเปอร์เซียค่ะ
แล้วอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
แปดขวบเองค่ะ อ้ออ้อ
แล้วน้ำหนักตัวล่ะ
อุ้ยพูดถึงทำไมอ่ะ ก็น่าจะเลย แตะห้าโลกว่าไปแล้วแหละ หนูก็จะใช้เวลานานนะพี่ฟอยกว่าจะได้ขนาดเนี้ย อืมที่เห็นไม่ใช่เหนียงนะขนมันยาวเฉยๆที่เห็นเห็นไหมดูอุ้งมือดิ อืมอย่าให้ต้องพูดมาก
โคโระเป็นน้องเล็กประจำบ้าน แต่อายุแปดปีแล้ว เจ้าตัวนี้ฟอยได้มาตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้ว โดยเพื่อนสนิทเป็นคนให้มา ที่มาของชื่อโคโระก็มาจากภาษาญี่ปุ่นอีกนั่นแหละ มาจากคำว่าโคโคโระแปลว่าหัวใจ ตอนนี้มันกลายเป็นหัวใจจริงๆแล้ว ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่ชอบความวุ่นวาย เสียงดัง ไม่ชอบอาหารรสเผ็ด ไม่ชอบหมา ไม่ชอบกิจกรรมทางน้ำ ไม่ชอบพูดเยอะ
ก่อนอื่นเนี่ยฟอยต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องฟอยจนถึง หนึ่งพัน Subscriber แล้ว จริงๆมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ดูไม่เยอะนะ แต่ว่ามันเป็นจำนวนตัวเลขที่ฟอยไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะถึง อืม จริงๆอ่ะ เท้าความก่อนดีกว่าว่าช่อง City Girl Channel อ่ะ จุดเริ่มต้นอ่ะ ฟอยแค่คิดว่า YouTube เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้เท่านั้นเองก็เลยเริ่มทำ แต่ว่าด้วยความที่ครอบครัวของเราเนี่ยทั้งแม่ฟอยพี่เฟรม เป็นคนที่ชอบใช้เวลาอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชอบกินชอบเที่ยว แล้วก็เป็นคนกรุงเทพแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราก็เลยฟอยก็เลยตั้งใจจะใช้ช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยเก็บไว้เป็นความทรงจำเป็นไดอารี่ที่เราสามารถค้นมันเจอได้ตลอดเวลา จนเดินทางมาถึง หนึ่งพัน Subscriber แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกอิ่มเอมใจแล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในช่องนี้ช่อง City Girl Channel มาเป็น แรงผลักดันและก็แรงขับเคลื่อนให้เราเนี่ยผลิตคลิปใหม่ๆออกมาได้ต่อไป และทุกคนเชื่อไหมในเวลาที่ฟอยเหนื่อยท้อแท้หรือว่าแบบหมดแรง และการที่มีคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจและชมคลิปของฟอยเนี่ย หรือ เวลาที่ฟอยไปบางร้านที่ฟอยเคยไปรีวิวไปกินไปเที่ยวแล้วเจ้าของร้านกลับเดินมาบอกฟอยว่า มีคนที่มาดูคลิปของฟอยละแล้วมากินตามคลิปของฟอย ทุกคนเชื่อไหมว่า คำพูดเล็กๆเหล่านี้คอมเมนต์เล็กๆแบบเนี้ย มันทำให้ฟอยรู้สึกอิ่มเอมใจมากๆอย่างบอกไม่ถูกจริงๆรู้สึกแบบดีใจใจฟูอ่ะถึงมันจะดูไม่มากมายอะไรอ่ะแต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่าฟอยอ่ะ ดีใจมากๆแล้วก็มีแรงที่จะฮึดสู้ต่อไปอ่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านจริงๆตั้งแต่ไลฟ์แรกจนถึงตอนเนี้ยทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการแชร์เนี่ยมันมีความหมายกับฟอยมากจริงๆและนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ยังต้องการอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นจุดเล็กๆที่มันทำให้ฟอยใจฟูได้ตลอดเวลาเราจะบอกก่อนว่าฟอยเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งที่มีเวลาแค่น้อยมากในการตัดคลิปแล้วฟอยเองต้องตัดคลิปเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นยันจบในทุกๆคลิปนะจนดำเนินมาถึงร้อยกว่าคลิปแล้วเนี่ยฟอยเป็นคนตัดเองทั้งหมด แล้วก็ทุกบางวันเนี่ยจะต้องอดหลับอดนอนบางวันเนี่ยถึงตีหนึ่งตีสองเพื่อผลิตคลิปออกมาแต่ฟอยถือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงขั้นทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในการอดหลับอดนอนเพื่อมาผลิตคลิปจนถึงทุกวันนี้ให้ทุกคนได้ชมกัน และแน่นอนว่าฟอยก็ยังต้องการกำลังใจดีๆคอมเมนต์ดีๆอยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆเยอะยิ่งๆขึ้นไปเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจและแรงผลักดันให้ฟอยทำคลิปดีๆต่อไป ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ สำหรับคติประจำใจของฟอยก็คือลำบากวันนี้สบายวันหน้านั่นเอง